สวัสดีครับเมื่อนี้วันที่15มิถุนายน2568ครับมากับ อินฟลูเอนเซอร์เอครับ
เซอร์เอ
ครับข้างหน้าก็เป็น จุดตรวจสภ.เชียงยืนครับ เพิ่งครับ
มีป้ายหยุดตรวจ150 เมตร
นี่บ่
ป้ายมี150 เมตรมี
แต่ว่ารถ ขอเขาได้จ้า
เชียงยืนเราก็เคยมาลงครั้งหนึ่งรอบนั้นเขาก็โอเค รอบนี้
สภ.เชียงยืนครับจังหวัด มหาสารคามบ่
น่าจะใช่มหาสารคาม
สารคามหรือขอนแก่น
สารคามตัว
เมื่อนี้เวลา
เชียงยืนสารคาม
11:56 น.ของวันที่15มิถุนายนบ่
แม่นมิถุนายน
2565ครับสภ.เชียงยืน2เลนครับเหลือเลนเดียว3เลนแน่นอน
สามเลนสามเลน
3เลนเบรกให้เหลือเลนเดียวครับ มีสเกลหน้า
มีป้ายหยุดตรวจร้อยตำรวจเอกประเสริฐ
คนรักษา
พลรักษา เป็นผู้ควบคุม
โอ้ย
ประเสริฐพลรักษา ผ่านมาแวะดูสักหน่อยนึง
แวะดูสักหน่อย
แวะดูสักหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาก่อนสิไปถามเขาดีๆนั่นละเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เอากระจกขึ้น ฮ้อนครับแดดฮ้อน แดดมันร้อน5 กรกฎาคม
กรกฎา
มาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่บ่มีเด้อนี่ รถผู้ใดบ่นี่ จุดตรวจ เป็นของสภ.เชียงยืนครับ กวดขันวินัยจราจร ปรับอยู่นี่เด้อนี่ปรับอยู่ตู้นี่ครับ ปรับอยู่ตู้นี่ครับ ครับ รถเต็มเลยครับรถ ข้างเดียว ครับ ข้างเดียวครับย่างบนฟุตบาทเลยครับเด้อ เต็มเลย อันนี้บ่มีใบแจ้งสิทธิ์นะครับ เป็นใบสั่งขึ้นมานี่แล้วก็ประชาชนก็ย่างมานี่ครับ ครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าใบแจ้งสิทธิ์ไม่มีนะครับ มีแต่ถือใบสั่ง ครับผม คนที่ออกใบสั่งบ่มีใบแจ้งสิทธิ์ให้ประชาชนนะครับ พร้อมครับ ออกกันอยู่นี่ครับสองเลนกลายเป็นที่จอดรถ ที่เข้าที่ออกเสี่ยงต่อการอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุบ่ครับ เบิ่งครับวิธีการ เรียกรถ โน่นครับโน่น บักเง่าเลยครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องพูด รถติดครับบ่ได้สนใจหรอก รถติดเบิ่งวิธีการ เรียกรถเขามาออกกันหลายๆบักกะถอยอย่างที่แหละครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ผมไม่เห็นใบแจ้งสิทธิ์นะครับใบแจ้งสิทธิ์บ่มี สองเลน สามเลนไหมสามเลนครับนี่ เฮ็ดให้เหลือเลนเดียว พูดครับ ออกกันอยู่หน้าด้านน่ะเลนเดียวอ่ะ ออกกันอยู่พุ่นครับ นะครับ เจ้าหน้าที่เฮา สุภาพบุรุษในเครื่องแบบ หนทาง2เลนแล้วก็มาตรงนั้นกลายเป็น3เลน บีบให้เหลือเลนเดียวครับแล้วก็ ออกกันอยู่หน้าด่านหมดครับ โอนขออภัยหน้าจุดตรวจครับ นี่แหละครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้ออกใบสั่งนี่สิบ่มีใบแจ้งสิทธิ์นะครับ ใบแจ้งสิทธิ์ไม่มี ผมบ่เห็นนะครับบ่เห็น มีหรือบ่มีบ่ทราบแต่ว่าบ่เห็นนะครับ อยู่ในจุดนี้นะครับนะ ตรงจุดนี้นะครับ สังเกต ใบแจ้งสิทธิ์บ่มีเขียนแล้วก็ ย่างมา เขียนแล้วเพิ่นก็ย่างมาครับย่างมา นี่ครับ เพิ่นก็ย่างมาแบบนี้ครับก็มายื่นให้ตู้ครับ เพิ่นก็มายื่นให้ตู้แล้วก็ เบิดหน้าที่แล้วครับต่อไปคือประชาชนแล้วครับ จ่ายหรือบ่จ่ายครับ แล้วแต่อันไหนครับ ยังก็ครับ ไอ้เห็นผมเฮ็ดหยังอยู่คัน ไอ้เห็นผมเฮ็ดหยังอยู่เดียวนี่ อ๋อถ่ายการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ เอาถ่ายใส่ก็ได้ครับมันเป็นกล้องของผม บ่ต้องมาขึ้นเสียงดอกสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปบ่ต้องมาขึ้นเสียงเจ้าปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าไปบ่ต้องมายุ่งนำผม มันกล้องผม ผมหาเงินซื้อมาเองสิถ่ายใส่ก็ได้ตัว ครับขอบคุณครับ ไปเฮ็ดหน้าที่รถบ่ต้องมายุ่งนำผม คักหลายกล้องผู้อื่นก็มายากนำ อย่ามายากนำผม ทำงานไป เฮ็ดงานไป เขามาหาผมเองนะ ออกใบสั่งอ่ะมีใบแจ้งสิทธิ์บ่ ใบแจ้งสิทธิ์เขาอยู่ไส บ่มี ใบแจ้งสิทธิ์ไม่มี สิทธิประชาชนสิพึ่งรู้ เขาจำเป็นต้องเสียอยู่นี่บ่คันเขาบ่มีเงินเขาสิไปเสียได้จักมื้อได้แนะนำเขาจักเที่ยบ่ ย่างเขามาหาผมเองนะ หมายเลขหมวกก็บ่มี เงินก็เงินข่อยกล้องก็กล้องข่อยข่อยสิถ่ายไผ บ่ไปละเมิดสิทธิ์เจ้ามันก็ถ่ายได้อยู่แล้วบ่ต้องมาสั่ง
รู้แล้วให้ปรับเยอะก็ไม่จ่ายไง
เคยบอกประชาชนบ่ว่าเขาบ่มีเงินน่ะหรือเงินบ่พอน่ะภายใน7 มื้อไปเสียไสก็ได้ เคยบอกบ่ บ่บอก ย่างเขาป้อมอย่างเดียว เคยแนะนำเขาบ่ใบแจ้งสิทธิ์น่ะให้เขาบ่ นั่นแล้ว บ่มีทาง บ่มี
มันหลายก็บ่เหลือ
เป็นยังไงบาทนี่
ว่าเจ้าสิไปเสียที่มองไหนก็ได้
เออ
สั่งมาเราไปแจ้งที่มาพอสองไป
เออ
เพิ่นเลยที่ลงเจ้า เจ้าของว่าสิไปเสียบุคคลทีหลัง
เนี่ย บอกแนะนำประชาชนบ่ บอกประชาชนบ่ ได้บอกบ่ได้แนะนำบ่
ประชาชนบางคนบางท่านนะ
คันบ่มีเงินเสียนี่แนะนำเขาบ่ว่าเขาสิภายในจักมือภายใน7 มื้อแม่นบ่พ่อนะ ใช่ไหมครับ ต้องแนะนำประชาชนตัว เพื่อนเดี๋ยวหนามารอครับรอ
ไม่ใช่ว่าบังคับให้มันเขามาจ่าย
เออ
เดียวเลยไม่ใช่นะครับ
ต้องแนะนำประชาชนว่าจักมือจังไปเสียคันบ่มีเงินเดี๋ยวนี้ หรือไปบอกกับไปขอความอนุเคราะห์จากพนักงานสอบสวนของสภ.ใดก็ได้ ว่าผมขอจังซี่จังซี่มันมีอยู่ในใบแจ้งสิทธิ์ครับแต่ว่าอยู่นี่บ่มีใบแจ้งสิทธิ์ให้ประชาชนเลย ระเบียบเขาว่าจังไดครับ การปรับเป็นพินัยซุมื้อนี่เขาว่าจังไดครับ คนในองค์กรท่าน ได้ทำตามระเบียบบ่ครับ ได้ทำตามวิธีการออกใบสั่งบ่ครับ ครับ ครับเป็นหยัง
เจ้าซื้อหยัง
ซื้อหยัง
เจ้าซื้อหยัง
เป็นหยังผมคือสิซื้อหยัง
เจ้าถือใบสั่งแม่นบ่
ผมถือใบสั่งผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิดผมสิถือหยังเจ้าสิออกมาแม่เจ้าออกมาข่อยถือใบสั่งเรื่องหยัง
เจ้าอย่าเป่าเว้า
เอาฟังผมฟังเอาผมฟังเอาฟังโอเค
คันเว้าแบบนี้บ่รู้เรื่อง
จ้าจ้าโอ้จ้า
ต้องมาคุยกันดีๆ
จ้าจ้าว่าจังไดพี่เป็นร้อยเวรเนาะครับใบแจ้งสิทธิ์อยู่ไส
อยู่นี่นะเนี่ย
คือบ่ให้ประชาชน
ให้เจ้าเดี๋ยวคน
คือบ่ให้ คนออกใบสั่งคือบ่ให้อันนี้ผมถามพี่ดีๆนะ
ให้ผมเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปรับด้วย
เออเข้าใจเข้าใจ
ผมสิลงข้อมูลแล้วก็ให้แจ้งสิทธิ์เจ้าไป
คือบ่ให้ประชาชนครับ
ที่ให้อยู่มันอยู่กับผมนี่
มันสิอยู่กับพี่ได้จังไดใบแจ้งสิทธิ์เขาว่าจังไดในการปรับเป็นพินัยเขาว่าจังไดพี่ ออกใบสั่งพร้อมใบแจ้งสิทธิ์ใช่ไหม ใช่ไหม
ออกใบสั่ง
พร้อมใบแจ้งสิทธิ์ใช่ไหม
เดี๋ยวผมสิบอก
พี่บอกก่อนครับพี่โอ้ยพี่อารมณ์ดีเด้พี่นี่ อัธยาศัยดีเดี๋ยวผมฟังพี่เอา ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเป็นผู้ตรวจ
ครับ ครับ ครับ
เอาใบแจ้งสิทธิ์การปรับเป็นพินัยเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
เอาใบสั่งให้เจ้าไป
ครับ
ไปชำระค่าปรับภายใน30 วัน
ครับ
ถ้าให้ได้ก็ได้
ครับ ครับ นั่น ใบแจ้งสิทธิ์ต้องให้ผู้ถือใบสั่งเลยพี่
ครับครับเจ้าผู้ถือใบสั่งบ่
ผมบ่ได้ถือ
เอาผู้ใดวะ
ผมบ่ถือหยังเลยผมบริสุทธิ์เบิ่งลายมือผมเลยนี่บริสุทธิ์บ่
มันบ่เกี่ยวกับลายมือ
เอาขยันบ่เสียว่าผมบริสุทธิ์เด้อพี่
เอาอย่างนี้ก่อนผมถามพี่ก่อน พี่มาถ่ายผมเข้าใจถ่ายได้ แต่พี่ถูกใบสั่งพี่จะให้ใบแจ้งสิทธิ์ตอนนี้พี่ต้องการอะไรครับ
ผมสงสัยไงเป็นหยังคือบ่ให้ใบแจ้งสิทธิ์ประชาชน
ให้
ก็ให้ผมพูดถึงพี่พี่ถึงบอกว่าให้ไงแต่ตามที่ผมสื่อเนี่ย ก็ใบแจ้งสิทธิ์มันต้องอยู่กับผู้ออกใบสั่งใช่หรือไม่
ก็คือถ้าว่าเขาไม่พร้อมชำระ
ลงข้อมูลก่อนลงระบบแล้วก็ผมเป็นคนจะ
เดินเข้ามาตรงนี้ตามวิญญูชนทั่วไปใครจะบอกว่าไม่พร้อมชำระ
ได้ครับ
เอาลองดูพี่บอกดูเห็นให้ผมเห็นดูพี่ ผมไม่พร้อมชำระนี่เอา พี่เนี่ย ทำให้ผมดูดิพวกพี่พร้อมชำระกันไหม เนี่ยคนนี้ไม่พร้อมเนี่ยพี่พร้อมไหม พี่พร้อมไหม พี่พร้อมไหมพร้อมชำระไหมพี่พร้อมชำระไหม
ยังเห็นไหม
พี่พร้อมชำระไหมพี่พร้อมไหม
นั่นน่ะ
ยืนอยู่เนี่ยไม่มีใครพร้อมชำระเลย
เขามาบอกผมหรือยัง
เดี๋ยวผมจะคอยดู เดี๋ยวผมจะคอยดูตามที่พี่แกล้งผมนะพี่เรียกผมมาตรงนี้เองนะ พี่เรียกผมมาตรงนี้เองนะเพื่อพี่จะมาชี้แจงกับผมแล้วผมก็จะแย้งกับพี่เนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะชำระนี่พี่จะทำยังไง เอาผมสงสัยเริ่มต้นเราคุยกันยังไงพี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่สาวสองดาว โอเคครับพี่ทองดี ผมเบื้องต้นเราคุยกันยังไงมันอยู่ในคลิปไลฟ์สดอยู่พี่เรียกผมเข้ามาชี้แจงเอง ก็มันโทรศัพท์ผมครับผมจะไลฟ์ทำไมครับพี่ ฮะ พี่ถามแบบนี้ถามแบบ หาเรื่องหรือเปล่าพี่
ขอคุยกับผู้ควบคุมด่านดีกว่า
ไลฟ์สดทำไมอ่ะ ถ้าพี่ทำถูกต้องพี่ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวเลยถ้าพี่ทำถูกต้องอ่ะ
ไม่ถาม
ผมจะช่วยเผยแพร่การทำงานของพี่ พี่เรียกผมมาเองนะพี่พร้อมจะชี้แจงไหมล่ะ พี่พร้อมจะชี้แจงไหม
ผู้ควบคุมอยู่ไหมเนี่ย
โอเคถ้างั้นก็โอเคทราบเพราะว่าพี่เรียกผมเข้ามาเอง
ผู้ควบคุมอยู่ด่าน
ไม่ต้องนึกครับ เนี่ย เขาบอกว่าประชาชนที่ยืนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมนะแต่สองดาวบอกว่าถ้าไม่พร้อมเขาจะ ให้ไปเสีย วันไหนก็ได้ภายใน7 วันถ้าประชาชนแจ้งอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะคอยดู
อันนี้เป็นพรบปรับวินัยครับผมบอกไว้เลยนะพรบปรับวินัยเป็นประโยชน์ต่อ
เราดูกันไปเรื่อยๆครับ
ทำไมไม่นำสิทธิ์เลยทั้งที่ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่
ไม่ ถ้าพูดอะก็ทำให้ได้ก็ทำให้ได้อย่างที่ปากพูดครับ
นะฮะ
ประชาชนที่นี่เขาแจ้งกับผมต่อหน้ากล้องเลยนะ ว่าเขาไม่มีความพร้อมที่จะชำระที่นี่เขาขอจะไปชำระที่อื่นซึ่งอาจจะถูกกว่าก็ได้เมื่อเราไปขอกับพนักงานสอบสวนอาจจะเป็นตักเตือนหรือว่ากล่าวตักเตือน ไม่จำเป็นต้องเสียที่นี่ครับ ว่าจำเป็นครับแล้วสองดาวเพิ่นก็ว่าบ่จำเป็นต้องเสียที่นี่ถ้าผู้ใดแจ้งเพิ่นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องแนะนำให้
นะครับ
ได้รับทราบนะครับเพราะว่าประชาชนบางท่านก็ไม่รู้ ใช่ไหมฮะ
ไอ้ที่หน้าด่านคือร้อยตำรวจเอกใช่ไหม ไหนร้อยตำรวจเอกอ่ะ ร้อยตำรวจเอกอยู่ไหน
นี่ไงพวกที่ถามหาอยู่
ในร้อยอยู่ไหนอ่ะ สามดาวอ่ะสามดาวอยู่ไหนอ่ะสามดาวไม่มีครับ เห็นสูงสุดคือสองดาวกับหนึ่งดาวครับตรงนี้ สามดาวอยู่ไหนครับผู้ควบคุมด่านครับ ไปย่างไปเบิ้งมาใหม่ดู อยู่ป้ายหน้าด่านต้องเห็นบอกว่าเป็นร้อยตำรวจเอกอ่ะแต่ผมไม่เห็นดาวสามดาวเลยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าสามดาวอยู่หมองใดอะครับ ย้อนสอน เป็นเจ้าหน้าที่ขี่รถย้อนสอนเสย ว่าสนใจ เพื่อนเฮ็ดหน้าตาเสยขันประชาชนเฮ็ดจังซี่ได้บ่ ขี่รถย้อนสอนน่ะ ขันประชาชนล่องเบิ้งขันแล้ว พี่ขออนุญาต ไปแจ้งที่เจ้าเสียบ่
ครับผม
โอ้เสียเป็นปรับเท่าไหร่ โอ้ก็ดีอยู่เลยล่ะ สมมาภาคควรอยู่เนาะเอาโอเคครับ ประหยัดไปได้อีกโอเค นะครับ เห็นบ่ เห็นบ่ พ่อเขาป้อมก็เกิดกัน คุยกันครับคุยกันมาน้องมาแนงครับ ว่ามีดอกเอาใบสั่งย่างเขาป้อมมันสิว่า ให้ใบสั่งให้ไปเสียหม่องอื่น ยกเมฆขึ้นมาทั้ง108เพื่อที่ให้เสียหม่องนี้ให้ได้ละครับผมว่า อาจจะเป็นจังสั้นนะครับ ใช่ไหม ไม่มีครับ3 ดาวไม่มี จุดตรวจตรงนี้ไม่มี3 ดาวครับมีแต่2 ดาวเยอะสุดที่ผมเห็นนะ ผู้ควบคุมด่านกับว่าอยู่
ผู้ควบคุมด่านไม่อยู่เหรอพี่ พี่ประเสริฐอะผู้กองประเสริฐอยู่ไหม
ไปหาลูกชายแล้วปล่อยลูกน้องทำงาน ปล่อยลูกน้องทำงานเส ผู้ควบคุมด่านไม่อยู่อีกแล้ว เนี่ย
ตามนั้นเลย
เกิดสองมาตรฐานบ่ที่ประชาชนบังคับให้เฮ็ดถือกฎหมาย แต่ว่าเจ้าของระเบียบพื้นฐาน ระเบียบพื้นฐานของตัวเองอ่ะยังเฮ็ดบ่ได้เลยมึงขับมาบังคับประชาชนให้เฮ็ด มันถูกต้องบ่ เรียบร้อย
ก็ดูเอาแล้วกันครับทุกคน
เรียบร้อยจ้าเรียบร้อย
ตัดสินกันเอาเลยครับ
เรียบร้อย
ให้ทุกคนได้เห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่
ผู้คุมด่านบ่อยู่
บ้าง
สิดันทุลังต่อไปก็บ่ได้ต้องเลิกด่านครับต้องเลิกจุดตรวจครับ ภาษาของเขาก็คือ การ ถึงเวลา ภาษาของเขาอ่ะถึงเวลาครับ แต่ว่าภาษานักรบดันเถื่อนก็คือด่านแตกครับจุดตรวจแตกครับ จุดตรวจแตกก็หมายถึงว่าเลิกกันแล้วครับว.14เอาละครับเพิ่นว.14เฮากับว.14คือกันครับ ไป สมมาภาควร โชคดีมีชัยผู้อยู่มีโชค ไปครับ บ่อยู่ พระเจ้ายังบ่อยู่เนาะ พระเจ้าบ่อยู่ผมก็บ่อยู่อันนี้บ่มีป้ายเสียภาษีนะ รถคันนี้ ป้ายเสียภาษีบ่มีแต่ว่าบ่รู้ว่ารถไผ นี่แหละครับ ผู้ควบคุมด่านไม่อยู่จุดตรวจนะผู้ควบคุมจุดตรวจไม่อยู่จุดตรวจคุณเอ อินฟูเอ
<laughs>
เป็นยังไงมั่ง มาสรุป
สรุปก็คือว่า ตอนแรกก็ดูเหมือนจะทำถูกต้อง เพราะว่าเห็นป้ายชื่อผู้ควบคุม มีป้ายเตือน150 เมตรนะแล้วมีเบอร์โทรผู้การมีอะไรพร้อมทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ผู้ควบคุมตัวจริงกับที่ป้ายมันคนละคนกัน
ไม่ ก็คือไม่มีนั่นแหละ
ไม่มีอะไรอ้าว
ไม่อยู่
เอาจริงๆ
มีแต่ชื่อ
ต้องเอาเป็นที่ชื่อป้ายเนาะ
ใช่
สรุปก็คือว่าผู้ควบคุมจะตามป้ายไม่มาอยู่ที่ป้าย
ไม่อยู่ก็คือ
ไม่มาอยู่ที่นี่
ละเว้นไหม
ก็ไม่รู้
อาจจะเข้าละเว้น
อันนั้นผม
อาจจะนะครับ อาจจะเข้าละเว้นหรือเปล่า
ครับ
ละเว้นบ่ล่ะ เขามีแบบมีแผนว่ามื้อนั้นมื้อนี้เจ้าต้องไปตั้งจังซั่นจังซี่
เพราะว่าก่อนจะตั้งด่านเขาจะต้องมีแผน
มีแผนปฏิบัติ
มีแผนปฏิบัตินะ
นั่นแหละ
จะต้องรับรู้แล้วว่าวันนี้จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่
ใช่
จะต้องเตรียมพร้อม
ถ้าไม่มาล่ะ ถ้าไม่มาล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ไหม อันนี้คือความคิดเห็นของพวกผมของประชาชนชาวรากหญ้าครับ กะให้ภาพมันบรรยายครับ สิ่งใดดีกะเอาไปปฏิบัติ สิ่งใดบ่ดีกะขออภัยพร้อมน้อมรับครับ อาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนสอนเฮาซุมื้อซุเว็นว่า อันใดดีให้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ อันใดบ่ดี ให้ถิ่มไว้นี่ สิรับไว้ผู้เดียว นักรบด่านเถื่อน สมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคม โดยอาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อน ประธานสมาคม ป๋าธรรมรัตน์ นาสหชาติ ประธานคลังเสบียง กราบขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นแรงใจแรงกายทุกแรง จนมาถึงมื้อนี้เกือบจะ 10 ปี ขอบคุณครับ ผมกับเอ ไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ